สวัสดีครับผมชาว GuiTar Rider TH นะฮะวันนี้เราจะมารีวิวคร่าวๆนะครับ ดับเสียงรถเราก่อน รีวิวคร่าวๆ Z900 นะฮะ การใช้งานเหมือนเดิม การใช้งานตัวนี้ค่อนข้างอารมณ์แบบว่า segment ว่าแบบคล้ายๆแบบ naked ใบพันนะ อารมณ์แรงแต่เกียร์สั้น เพราะว่าเครื่องมันแรงไป พอขี่แล้วเหมือนแบบออกแนวกระเด้ากระเด้าเหมือนพวกกระบะ remap อะครับ มันแรงไปแล้วเกียร์มันสั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวรีวิวของแต่งนะเดี๋ยวรีวิวการใช้งานก่อนการใช้งานนี่จะแตกต่างจากพวก Z8 พวกอันนี้ bn600i หน่อย จากที่เคยอัพมานะ เพราะว่ารถมันจะเบากว่าอะไรกว่าครับเรากำลังมันเยอะกว่า เปิดก็คือลอยอย่างเดียว ถูกใจสายยกนะตัวนี้ก็ของแต่งนะ ได้ของแต่งมาเลย การใช้งานอย่างอื่นก็ช่องอื่นเขารีวิวไว้แล้วแหละแต่ความรู้สึกผมว่าคลัตช์มันเนี่ย เวลาเข้าเกียร์เนี่ย มันรู้สึกว่ามันเหมือนคลัตช์ไม่ค่อยจากนะครับผมไม่รู้เป็นการอะไรนะครับ อาจจะคลัตช์เคยไหม้มาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีตัวกันสไลด์ล้อ มีกันล้ม GTR แล้วก็มีกันล้มเดิมที่มันค่อนข้างอ่อนแอนมากเลย มันอ่อนแอนนะมันโยกได้นะผมไม่รู้มันจะกันได้เปล่าถ้าเวลารถล้มจริงแล้วมันหนักใช่ไหม มันก็จะโดนชุดสีชุดนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยติดเพิ่มสักอันหนึ่งฮะน่าจะอุ่นใจได้แล้วเวลาล้มแปะ แล้วก็ใส่สปูลเพิ่มตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์เหมือนเดิม ซื้อแพงทีเดียวจบรับประกันความนุ่มความหนึบนะฮะทีเดียวจบเดมิโนตัวพวกกันลายกันถังอะไรพวกนี้มากับรถตัว SE อยู่แล้วนะ Z900 ท่อ ก็แบรนด์ทั่วไป แบรนด์ไทยทั่วไปนะครับ สายคลัตช์ระฆังทองผมดูจากรอยน็อตแล้วน่าจะเคยรื้อมาแล้ว อันนี้ซื้อมือสองนะ รถไมล์16,800มันมีรอยขันน็อตแล้วนะ รอยน็อตขันมา แล้วก็ ครับ รอยขันน็อตมา น่าจะซ่อมเกี่ยวกับคลัตช์แล้วแหละ เพราะสายคลัตช์มันเหมือนตึงไปอ่ะ แค่จังหวะแบบแค่ว่าสายคลัตช์มันตึงใช่ไหมอันนี้มันขูดหน่อยหนึ่งก็เหมือนรู้สึกว่าคลัตช์มันเลียกันอยู่ตลอดนะครับ ก็ไม่มีอะไร ได้มาขี่ตัวนี้แล้ว เพราะว่าคันนั้นไม่ได้ขี่แล้วไปอยู่กับแฟนเก่านะฮะ ขี่คันใหม่กลายเป็น GuiTar Rider TH Z900 แล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ